บางทีความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณก็คือ การเอาชนะความกลัวและก็การเสริมสร้างความกล้าหาญ ความกลัวมันคือศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติมาโดยตลอด ตอนที่แฟรงคลิน ดี รูสเวลต์เขาได้บอกไว้ว่า สิ่งเดียวที่เราต้องกลัวก็คือความกลัว เขาหมายความว่าสิ่งที่เรากลัวไม่ใช่ตัวการที่ทำให้เรากังวล เครียดและไม่มีความสุข แต่มันเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากความกลัวต่างหากค่ะ เมื่อคุณพัฒนานิสัยแห่งความกล้าหาญและความมั่นใจในตนเองที่ไม่มีวันสั่นคลอน โลกใบใหม่แห่งความเป็นไปได้ มันก็จะเปิดกว้างสำหรับคุณ แค่ลองจินตนาการว่า คุณกล้าที่จะฝัน กล้าที่จะเป็น หรือกล้าที่จะทำอะไรบ้าง ถ้าหากคุณไม่กลัวสิ่งใดในโลกนี้เลย โชคดีที่เราสามารถเรียนรู้ที่จะฝึกฝนให้ความกล้าหาญกลายเป็นนิสัยได้ ไม่ต่างจากการฝึกฝนนิสัยอื่นๆนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเผชิญหน้าและก็เอาชนะความกลัวของเราอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างความกล้าหาญ ซึ่งมันจะช่วยให้เรารับมือกับเรื่องดีและร้ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตของเรา และจุดเริ่มต้นของการเอาชนะความกลัวและการเสริมสร้างความกล้าหาญก็คือการวิเคราะห์ปัจจัยที่ทำให้เรารู้สึกหวาดกลัว รากเหง้าของความกลัวส่วนใหญ่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในวัยเด็ก โดยมักจะเกี่ยวข้องกับการถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ไม่สร้างสรรค์ ซึ่งทำให้เกิดความกลัวขึ้นมาสองแบบนะคะ ได้แก่ความกลัวที่จะล้มเหลว ซึ่งทำให้เราคิดว่า ฉันทำไม่ได้ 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 และความกลัวที่จะถูกปฏิเสธ ซึ่งมันก็ทำให้เราคิดว่า ฉันต้องทำอ่ะ ฉันต้องทำ ฉันต้องทำ เมื่อเราถูกความกลัวเหล่านี้เข้าครอบงำ เราก็จะหมกมุ่นและก็ครุ่นคิดถึงแต่ความเป็นไปได้ที่จะต้องสูญเสียเงิน สูญเสียเวลา หรือว่าสูญเสียความรู้สึกที่ทุ่มเทลงไปในความสัมพันธ์ เราจะอ่อนไหวมากกับความคิดเห็นและก็คำวิจารณ์ของคนอื่น จนบางครั้งเราก็กลัวถึงขั้นที่ไม่กล้าทำอะไรก็ตาม ที่อาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากคนอื่น ความกลัวอาจจะแช่แข็งเราจนเป็นอัมพาตไปชั่วขณะ ปิดกั้นไม่ให้เราลงมือทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ไปตามเส้นทางสู่ความฝันและก็เป้าหมายของเรา เมื่อเรารู้สึกกลัว เราจะลังเลและก็เงอะงะงุ่มง่าม เราจะไม่กล้าที่จะตัดสินใจ เราก็จะผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ เราก็จะหาข้อแก้ตัวแล้วก็จะหาเหตุผลเพื่อที่จะหันหลังกลับ เราจะรู้สึกคับข้องใจแล้วก็จะเข้าสู่ภาวะหลอกตัวเองที่ว่าฉันต้องทำอ่ะ แต่ฉันทำไม่ได้ และฉันก็ทำไม่ได้อ่ะ แต่ฉันต้องทำอ่ะ ความกลัวมันยังเกิดขึ้นจากความไม่รู้เช่นกันค่ะ เมื่อเรามีข้อมูลจำกัด ความสงสัยจะเข้ามาครอบงำแน่นอน เราจะเครียดและไม่แน่ใจถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดจากการกระทำของเรา ความไม่รู้มันทำให้เรากลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวสิ่งที่ไม่รู้จัก และก็หลีกเลี่ยงการพยายามทำสิ่งใหม่ๆ หรือว่าสิ่งที่ต่างออกไปจากเดิม แต่ความรู้นะคะ ความรู้มันจะช่วยให้คุณไม่กลัว การรวบรวมข้อมูลที่ดีขึ้นและมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มันจะช่วยเพิ่มความกล้าและความมั่นใจของเราในเรื่องนั้นๆ คุณจะมองเห็นปรากฏการณ์เช่นนี้ในบางด้านของชีวิตคุณ ซึ่งคุณไม่รู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อย เพราะคุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณรู้สึกมั่นใจในฝีมือของตัวคุณเองอย่างเต็มเปี่ยมในการที่จะรับมือกับอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้น ปัจจัยอีกสองประการนะคะที่จะนำไปสู่ความกลัวก็คือความเจ็บป่วยและก็ความเหนื่อยล้านั่นเอง เมื่อคุณเหนื่อยหรือว่าไม่สบาย หรือว่าคุณอาจจะมีสภาพร่างกายที่ย่ำแย่ คุณก็มีแนวโน้มที่จะกลัวและก็สงสัยมากกว่าเวลาที่คุณรู้สึกสบายดีและก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ต่อมาค่ะอยากจะให้ทุกคนนะคะ วิเคราะห์ความกลัวของตัวคุณเอง อันนี้คือแบบฝึกหัดที่คุณจะต้องระบุให้ได้ว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกกลัว ขั้นตอนต่อไปก็คือการให้คำจำกัดความและวิเคราะห์ความกลัวของคุณอย่างถูกต้อง เอากระดาษมาค่ะ จดไปเลยค่ะ แล้วก็ให้เขียนว่าฉันกลัวอะไร ฉันกลัวอะไร จำเอาไว้นะคะว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีสิ่งที่กลัวด้วยกันทั้งนั้น มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่มนุษย์เราจะกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยทางร่างกาย ทางอารมณ์ และก็ทางการเงิน รวมถึงเป็นห่วงเป็นใยคนที่คุณรักด้วย คนที่กล้าหาญไม่ใช่คนที่ปราศจากความกลัวนะคะ มาร์ค ทเวนได้กล่าวไว้ว่า ความกล้าหาญมันคือการต่อสู้กับความกลัว หรือก็คือการควบคุมความกลัวโดยที่ความกลัวนั้นไม่ได้หายไป ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณกลัวหรือไม่ได้กลัว พวกเราทุกคนล้วนมีความกลัวด้วยกันทั้งนั้นค่ะ แต่คำถามมีเพียงข้อเดียวก็คือ คุณมีวิธีการรับมือกับความกลัวได้ยังไง ผู้กล้าหาญคือผู้ที่ก้าวต่อไปข้างหน้า แม้จะหวาดกลัว สิ่งสำคัญจึงอยู่ที่ว่า เวลาที่คุณเผชิญกับความกลัว และเลือกที่จะค้นหาสาเหตุของความกลัว ความกลัวของคุณมันจะหดหายไป แล้วความภูมิใจและความมั่นใจในตัวคุณเอง มันจะเข้ามาแทนที่ จงทำในสิ่งที่คุณกลัว แล้วความกลัวมันจะสูญสลายไปอย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่ทำเช่นนั้น ความกลัวมันก็จะยังคงอยู่ เวลาที่คุณหลีกเลี่ยงสิ่งที่คุณกลัว ความกลัวของคุณมันจะเพิ่มขึ้นจนกระทั่งเริ่มเข้ามาครอบงำชีวิตของคุณ เมื่อความกลัวเพิ่มมากขึ้น ความภูมิใจในตนเอง ความมั่นใจในตนเอง แล้วก็ความนับถือตนเองของคุณมันก็จะหดหายไปตามลำดับ ทีนี้นะคะ ก็ให้คุณเขียนความกลัวทั้งหมดของคุณออกมาให้มันชัดเจนที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ที่ทำให้คุณกลัว ที่ทำให้คุณเครียด หรือว่าที่ทำให้คุณกังวล ให้คิดถึงบางด้านในชีวิตส่วนตัวหรือว่าชีวิตการทำงานของคุณ ซึ่งความกลัวอาจจะเหนี่ยวรั้งคุณเอาไว้ หรือว่าบีบให้คุณยังคงอยู่กับความสัมพันธ์ต่อไป แม้ว่าคุณจะไม่ได้มีความสุขเลย แน่นอนว่าความกลัวที่พบเห็นได้บ่อยที่สุดก็คือความกลัวที่จะล้มเหลว และความกลัวที่จะถูกปฏิเสธ คนที่กลัวความล้มเหลวก็จะทุ่มเทพลังมหาศาลไปกับการแก้ตัวหรือว่าการปกปิดความผิดพลาดที่เขาก่อขึ้น ส่วนคนที่กลัวการถูกปฏิเสธก็จะหมกมุ่นอยู่กับภาพลักษณ์ของตัวเองในสายตาของผู้อื่นอย่างมาก จนไม่อาจตัดสินใจทำอะไรได้อย่างมีอิสระ พวกเขาไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ จนกว่าพวกเขาจะแน่ใจว่าคนอื่นจะให้การยอมรับจริงๆ เมื่อคุณระบุออกมาได้แล้วว่ามีความกลัวใดบ้างที่คุณคิดว่าอาจจะส่งผลต่อความคิดและพฤติกรรมของคุณก็ให้เรียงลำดับความสำคัญด้วย ความกลัวใดที่ส่งผลกระทบรุนแรงที่สุดต่อพฤติกรรมของคุณ ความกลัวใดที่เหนี่ยวรั้งการกระทำของคุณมากกว่าความกลัวอื่นๆ ความกลัวใด น่าจะมาเป็นอันดับที่สอง และความกลัวใดน่าจะมาเป็นอันดับที่สาม สี่ ห้า หก จงตรวจสอบความกลัวของคุณอย่างเป็นกลางนะคะ เมื่อรู้แล้วว่าความกลัวใดที่มันครอบงำคุณมากที่สุด ก็ให้เขียนคำตอบของคุณลงบนกระดาษซะ คุณสามารถกำจัดความกลัวได้ด้วยการลงมือทำในสิ่งที่สอดคล้องกับความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในตนเอง ซึ่งมันก็เป็นคุณลักษณะที่คุณต้องการจะพัฒนาให้มันเกิดขึ้น สิ่งใดก็ตามที่คุณฝึกฝนครั้งแล้วครั้งเล่า ท้ายที่สุดค่ะ มันก็จะกลายเป็นนิสัยใหม่ของคุณ ความกล้าหาญประเภทแรกและเป็นประเภทที่สำคัญที่สุด ซึ่งมันจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้ก็คือ ความกล้าที่จะเริ่มต้น ลุกขึ้นยืน และก็ก้าวเท้าออกไปด้วยความเชื่อมั่นสู่เป้าหมายของคุณ นี่คือความกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือว่าสิ่งที่ต่างไปจากเดิม กล้าที่จะก้าวออกจากเขตแดนแห่งความสบายใจ โดยไม่มีอะไรรับประกันถึงความสำเร็จ มีการศึกษากับนักศึกษาปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจ เพื่อค้นหาว่าพวกเขาทำอะไรต่อหลังจากเรียนจบไปแล้ว ก็ต้องประหลาดใจที่พบว่าน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองจริงๆ ส่วนที่เหลือกลับไปทำงานให้กับบริษัทของคนอื่น และก็ได้แต่ฝันว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองให้ได้ ความแตกต่างระหว่างคนสองกลุ่มนี้คืออะไร เขาพบว่ามีคุณสมบัติเพียงอย่างเดียว ซึ่งผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จล้วนมีเหมือนกัน นั่นก็คือความกระหายค่ะ ความกระหายที่เริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเอง แทนที่จะเอาแต่รอไปเรื่อยๆ เขาบอกว่ามันเรียกสิ่งนี้ว่าหลักการแห่งระเบียงทางเดิน หลักการแห่งระเบียงทางเดิน ซึ่งพวกเขาจะไม่มีทางมองเห็นเลย ถ้าไม่ก้าวเท้าเดินไปข้างหน้า ดูเหมือนว่าคนส่วนใหญ่ที่เรียนจบเกี่ยวกับวิชาผู้ประกอบการ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาเลย ก็ยังรอโอกาสที่เหมาะสมก่อนที่พวกเขาจะเริ่มต้น พวกเขาไม่เต็มใจที่จะก้าวเท้าเดินไปตามระเบียงทางเดินแห่งความไม่แน่นอน จนกว่าพวกเขาจะแน่ใจในระดับหนึ่งว่า พวกเขาจะประสบความสำเร็จ และนั่นก็เป็นสิ่งที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย อนาคตมันอยู่ในกำมือของคนที่กล้าเสี่ยงเท่านั้น ไม่ใช่คนที่แสวงหาความมั่นคง ชีวิตนั้นแปลกประหลาดและงี่เง่าที่ว่านะคะ ยิ่งคุณแสวงหาความมั่นคงมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้มันน้อยลงเท่านั้น แต่ยิ่งคุณแสวงหาโอกาสมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งที่มีแนวโน้มมากขึ้นว่า คุณจะได้รับความมั่นคงอย่างที่คุณปรารถนา เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกกลัวหรือว่ากังวล และคุณต้องการที่จะปลุกความกล้าขึ้นมาภายในใจ ให้หันเหความสนใจไปที่เป้าหมายของคุณแทน ให้นึกภาพว่าเป้าหมายของคุณเป็นจริงแล้ว ให้จินตนาการว่าคุณเป็นอย่างที่คุณต้องการแล้ว และกำลังมีความสุขกับชีวิตที่คุณปรารถนา ในแต่ละช่วงเวลาจิตสำนึกของคุณสามารถจดจ่ออยู่กับความคิดใดๆก็ได้เพียงความคิดเดียว นั่นก็คือระหว่างความคิดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความปรารถนา หรือความคิดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกลัว เมื่อคุณสร้างวินัยให้กับตัวเองคิดและพูดอย่างต่อเนื่องถึงเป้าหมายของคุณ คุณก็จะลดพลังของความกลัวและก็กำจัดมันทิ้งไปได้ในที่สุด เมื่อคุณมุ่งความสนใจไปยังวิธีการบรรลุเป้าหมายของคุณ ความมั่นใจและความกล้าหาญของคุณก็จะเพิ่มขึ้น คุณจะเข้าควบคุมอารมณ์และอนาคตของคุณได้อย่างเบ็ดเสร็จ กฎแห่งการเพ่งสมาธิได้ระบุไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะทุ่มเทความสนใจให้กับสิ่งใดก็ตาม สิ่งนั้นจะเติบโตแล้วก็เพิ่มพูนขึ้นในชีวิตของคุณ ยิ่งคุณทุ่มเทความสนใจไปที่เป้าหมายของคุณมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งบรรลุเป้าหมายมากยิ่งขึ้นเท่านั้น การฝึกรับมือกับความกลัวให้เชี่ยวชาญ และการเสริมสร้างความกล้าหาญ มันเป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องทำเพื่อให้ชีวิตมีความสุขและก็ประสบความสำเร็จ เมื่อคุณให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่าจะเสริมสร้างความกล้าหาญให้เป็นนิสัย ท้ายที่สุดแล้วค่ะ คุณก็จะก้าวไปถึงจุดที่ความกลัวไม่มีอิทธิพลกับคุณอีกต่อไป พวกมันจะไม่มีบทบาทในการตัดสินใจของคุณอีกเลย คุณจะกำหนดเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ท้าทายและก็น่าตื่นเต้น คุณจะมีความมั่นใจว่า คุณสามารถบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นได้ คุณจะสามารถเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ด้วยความสุขุม และความเชื่อมั่นในตนเอง คุณจะกลายเป็นบุคคลที่ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งได้